อย่าเอากรรไกรมาแทงพี่ไปไกลๆ ไปไกลๆต่อยเลย จะต่อยเลย ขอกล่าวสวัสดีแม่พี่นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นพิกเซลกัน 3D เหมือนเคยนะครับ ซึ่งป้อมผมก็ไม่เคยสร้าง ฐานนู่นนี่นั่นก็ไม่เคยสร้าง สร้างแค่รั้วกันนี้แล้วก็ฐานสีแบบนี้นะครับ ฐานดูฐานผม แล้วปืนมีแต่ปืนกากๆนะครับ อย่าเอาตุ๊กตามาหลอกพี่ พี่กลัว พี่กลัวลูกโป่งเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะซื้อปืนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็พีจีนะครับ อันนี้เป็นก๊อก17นะครับ เอ้ย 19 มม.นะครับ อันนี้เป็นปืนขนาดสายฟ้านะครับ 0.9 มิลลิกรัมนะครับ อันนี้เป็นปืน ตูมปามตูมปามนะครับ ส่วนอันนี้ทองผมกากมาก เดี๋ยวเราไปซื้อนี้ไม่ซื้อนี้แม่งเลย อย่า เอาอะไรมา ตาให้มันเล่นกันไกลทำไม ไปเลย อันนี้นะครับ เป็นหัวมังกรอันนี้ มันโคตรเบาอ่ะ เอ้ย มันแรงมากอะนะครับ พูดได้เลย มันแรงมาก พูดได้เลย อันนี้พูดจริงๆนะ ไม่ได้หลอก อันนี้เป็นชิคเกอร์ซินนอมนะครับ เป็นพอผมกดนี้ใช้แล้ว มันก็จะเรียกมังกรมานะครับ แต่มังกรตัวนั้นโคตรจะกาก มันจะสุ่มกันนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อย อาจสักประมาณ อู้ ได้สุ่มฟรี3รอบครับ เป็นเจมแมวเลย นะครับ เจมแมวตุ่มโป๊ะตุ่มปะเลยนะครับ อู้ได้เงิน5บาท ขอบคุณจ้า มึงมาให้พ่อมึงเหรอ นะครับ อยากได้ปืนอะไรประมาณนี้ไหม อยากได้ เนี่ยมันได้บัตรเนี่ย ชอบดีผมชอบ อีกแค่รอบเดียว เท่านั้น ผมจะสุ่มตามที่มันให้นะครับ โอ้50ซื้อปืนนี่รออะไร ที่ผมบอกนะครับ จะซื้อปืนนี้รออีก4บาทอะ รอไปเถอะ ไม่ ซื้อปืนนี้ใหม่ ก๊อกทองไหม <laughs> รอเล่น ผมเก็บตังค์ไปซื้อปืนนี้เท่านั้น นี่ จะเก็บตังค์ไปซื้อปืนนี้ สองปืนนี่แหละ มีสิทธิ์ เฮ้ย เอากรรไกรมาแทงตาพี่ มา มันเอากรรไกรมาแทงตาเหรอเนี่ย
มา
ไอ้ ขาทิ้งเลย ร่วงเอากรรไกรมาเลย
ไปเอาจากไหนมา
ไม่รู้ที่เรารู้ว่ามันเอา แต่จะกินข้าวนะครับ รู้ไหมปืนที่ผมใฝ่ฝันมากที่สุด คือปืนไหน ปืนนี้ครับ โอเคมันหนึ่งนี้ ปืนนี้ครับ ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กจะเก็บตังค์ซื้อปืนนี้แหละไม่ซื้อปืนนั้นบ้างละ
เอาทำไมออกมา
ไป เล่นต่อ
เยี่ยว
ไป
ออกมาเลย
กันเลย
ยัง
จะเล่นโหมดแย่งธงนะครับ เข้าเลยครับพอก่อน รอแป๊บนึงขอกินข้าว ถ้าเห็นผมนะ
ยินไหมเนี่ย
ถ้าเห็นผมยืนนิ่งแปลว่า ผมกินข้าว
ออกมา นี่มันโอ้โห ไอ้งูออกมาจากรูนั่นน่ะ
1-1 ว่ะ โอ้ร้อน อย่าเข้ามายุ่งนะเว้ย ตูโหดนะเว้ย รู้จะมาสู้พี่เหรอน้อง จอมตกลกตายอยู่จะดีกว่า เรามาความชัดกันก่อนน้อง โอ้เจ็บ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  เฮ้ยอย่ายุ่งดิ เจน อย่าเผือก อย่าเข้ามานะเว้ย ไปเลยพวก เก่าให้ มาน้อง นึกว่าจะโดน นึกว่าจะโดนเอื้อตาย เอาให้มันสู้กันไปงั้น ยืนนิ่งๆเดี๋ยวก็ชนะ ทำไมมันดูแหลกๆนี้ จากใช้หนึ่งไวไฟบ้านเลยนะ เบบี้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  มันก็จะแหลก มันแหลกเราจะยืนนิ่งๆก่อน โคตรแหลกเลย
เอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมล่ะ ทำไม ไม่กินข้าวเหรอ
อาจจะเป็นเกมรวมนะครับเพราะอันนี้เป็นเกมรวม
กินนมก่อน
วันนี้ไม่ใช้ไม้นะครับวันนี้ไม่ใช้ เราไม่ได้ใช้ไม้นะครับ ถ้าไม้เราก็ต้องอยู่บนบ้านนะ ที่ผมแคสแบบมีไม้ก็ อยู่บนบ้านครับ ไม้ตัวละ 2,500 นะครับตัวที่ผมใช้อยู่ <coughs> มาลงมาไม่ได้เดี๋ยวพ่อด่า เราจะมาดูฮีโร่ที่ผมมีนะครับ ในมีแค่พวกนี้นะครับ กากไม่ได้บอกแล้ว เล่นไม่เก่งหรอกผมอะ เพื่อนผมมีวุคองและอยากให้มันเติมให้เหลือเกิน ลิปโป้นี่อยากให้มันเติมอยากให้มันเติมให้ แต่ผมถนัดตัวนี้มากที่สุด แม่พี่แวนนะพี่แวนเดลซิ่งนะครับ พี่คนนี้ครับหัวครับ อร่อย จะไปเล่นกันเลยนะครับ ผมจะเก็บตังค์ให้ครบ 18,000 ไปซื้อมอตอสนะครับ อีก5 นาทีจบคลิป เพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปแล้ว เล่นด่าเรือดีกว่าไหมวะ เล่นด่าเรือเล่นอะไร เชิญแม่งอะ เข้ามา ผมบอก
นอนกินดีๆนะหกนะ
ไป ผมจะเล่นกับคนนี้นะ ผมก็มาเล่นกันหนุก
ให้เธอ
น้ำตัวน้ำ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  ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกด